สวัสดีครับเพื่อนๆที่ชอบงานเกษตรและรักการปลูกต้นไม้ทุกคนครับ เย็นวันนี้เราจะพามาดู ต้นทุเรียนนะครับเราปลูกเป็นทุเรียนคู่ครับสองต้น นะครับเราปลูกมาครบหนึ่งเดือนแล้วนะมาดู ความเปลี่ยนแปลงนะครับว่า เกิดอะไรขึ้นมั่งนะครับ นะครับต้นนี้เราดูแล้วว่าจะมี ใบอ่อนนะครับแตกยอดอ่อนขึ้นมานะครับ นี่คือความเปลี่ยนแปลงของต้นนี้นะครับอีกต้นหนึ่ง ปลูกใกล้ๆกันนะครับก็ ยังอยู่ในสภาพเดิมนะครับยอดก็ยัง ยังไม่เห็นนะครับ ซึ่งแตกต่างจาก ต้นนี้นะครับแสดงว่าหน้ารากน่าจะเดินแล้ว นะครับ ครบรอบหนึ่งเดือน นะครับเราปลูก ใต้ ร่มของบวบนะครับตรงนี้จะเป็นบวบแล้วก็ใช้สแลนมุงพรางแสงนะครับช่วงบ่าย ก็ถือว่าโอเคนะครับหนึ่งเดือนแล้วก็ไม่ตาย สัปดาห์หน้าเราก็จะ ใส่ปุ๋ยกันนะครับ ทุเรียนที่เราปลูกเป็นทุเรียนคู่นะครับ เป็นทุเรียนทดลองนะเราเห็นหลายๆที่ นะเขาปลูกแล้วมันรอด เราก็เลยเอามาทดลองปลูกนะครับเป็นทุเรียนทดลอง นะว่าถ้าเราปลูกในสภาพดินนี้นะ ในสวนของเรานะจะรอดไหมนะครับ รอดก็โอเคไม่รอดก็ไม่เป็นไรนะครับเราจะได้ หายข้อสงสัยนะครับ ถ้าเราปลูกในสภาพดินอย่างนี้จะเกิดไหม นะครับ แต่ตอนนี้หนึ่งเดือนแล้วนะครับก็ ออก ยอดอ่อนนะครับหนึ่งต้นนะอีกหนึ่งต้นก็ ยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงนะแต่ก็ถือว่า ใบของเขาก็ยังเขียวอยู่นะครับยังสดชื่นอยู่ เราก็รดน้ำ นะครับประจำ นะครับ สองสามวันรดครั้งหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้มัน หน้าฝนนะครับแล้วก็ขณะที่เรารดเราก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับรดไปด้วยสัปดาห์ละครั้ง นะครับ สำหรับเจ้าทุเรียนคู่นี้จะ รอดหรือไม่รอดจะเกิดหรือไม่เกิดเราก็จะ มาอัปเดตให้ดูในทุกๆเดือน นะครับ